สวัสดีจ้าทุกคนสำหรับคลิปนี้เราจะมาสร้างเซิร์ฟเวอร์ Discord กัน แล้วก็จะมีสร้างยศสร้างห้องต่างๆด้วยสำหรับใครที่เพิ่งใช้งานครั้งแรกมาดูคลิปนี้กันได้เลย หลังจากเราสมัคร Discord แล้วเมื่อเราเข้าสู่แอปพลิเคชัน Discord เราก็จะสังเกตเห็นว่ามันจะเป็นหน้าต่างประมาณนี้ มันจะมีรูปบวกอยู่ด้านข้าง ให้เรากดไปที่รูปบวกหนึ่งครั้ง หลังจากนั้นเราก็สร้างเซิร์ฟเวอร์ขึ้นมาได้เลยว่าเราจะสร้างเซิร์ฟเวอร์แบบไหน ในกรณีที่เราต้องการความสะดวกสบาย เราก็สามารถเลือก template จากด้านล่างได้เลย หรือว่าหากเราอยากทำเองทั้งหมด ก็เลือกว่าสร้างของฉันเองกดคำว่าสร้างของฉันได้เพื่อนๆ ใส่ชื่อเซิร์ฟเวอร์ ใส่รูปภาพ กดสร้างเซิร์ฟเวอร์ ลิงก์นี้จะเป็นลิงก์สำหรับเชิญเพื่อนๆเข้าสู่เซิร์ฟเวอร์ของเรา ถ้าหากเราต้องการใช้ลิงก์นี้ไปนานๆ ให้กดคำว่าแก้ไขลิงก์คำเชิญ เปลี่ยนเป็นคำว่าไม่เลย กดบันทึกหนึ่งครั้ง เราก็จะได้ลิงก์ถาวรมาและไม่มีวันหมดอายุ เราสามารถใช้ลิงก์นี้เชิญเพื่อนๆได้ตลอด กดข้าม หลังจากนั้นเราก็จะเห็นเซิร์ฟเวอร์ของเรามาเป็นหน้าตาประมาณนี้ ต่อมาเราก็จะทำการสร้างช่องกัน ก่อนที่เราจะสร้างช่องต่างๆเนี่ย เราต้องสร้างหมวดหมู่ขึ้นมาก่อน วิธีการสร้างหมวดหมู่ให้มาที่ตรงนี้ แล้วกดคำว่าสร้างหมวดหมู่ หลังจากนั้นใส่ชื่อหมวดหมู่ไป อย่างเช่นว่าโซนนั่งเล่น อันนี้คือวิธีการสร้างหมวดหมู่ วิธีการสร้างช่องให้กดค้างไว้ที่หมวดหมู่ เลื่อนลงไปด้านล่างกดคำว่าสร้างช่องใหม่ สำหรับช่องมันจะมีอยู่สองประเภทคือ รูปลำโพงหมายถึงห้องที่เราเข้าไปคุยกับเพื่อนๆ รูปสี่เหลี่ยม รูปชาร์ปหมายถึงห้องที่เราไว้ใช้พิมพ์คุยกับเพื่อนๆเราตั้งคำว่าพิมพ์คุย กดสร้าง เราก็จะได้ห้องสำหรับพิมพ์คุยเรียบร้อยแล้ว หากเราต้องการห้องที่จะไว้ใช้ในการเข้าไปพูดคุยกันผ่านไมค์เราก็กดค้างไว้ที่หมวดหมู่เลื่อนลงไปด้านล่าง กดสร้างช่องใหม่ เลือกไปที่รูปลำโพง ใส่ชื่อห้อง กดสร้าง เท่านี้เราก็ได้ห้องสำหรับเข้าไปพูดคุยแล้วจ้า แบบนี้นั่นเอง หากเราต้องการแก้ไขหมวดหมู่ เรากดค้างไว้ เลื่อนลงไปด้านล่าง กดคำว่าแก้ไข เราก็สามารถเปลี่ยนชื่อได้ ห้องพูดคุย ห้องพิมพ์ ก็สามารถทำได้เช่นเดียวกัน โดยการกดค้างไว้ เลื่อนลงไปด้านล่าง กดคำว่าแก้ไขช่อง เราก็สามารถทำการแก้ไขได้แล้ว ต่อมาวิธีการสร้างบทบาท วิธีการสร้างบทบาท หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่ายศ กดไปที่ชื่อเซิร์ฟเวอร์หนึ่งครั้ง กดไปที่การตั้งค่า หลังจากนั้นเลื่อนลงมาด้านล่าง กดไปที่บทบาท กดคำว่าสร้างบทบาทใหม่ เราอาจจะตั้งชื่อบทบาทว่าอะไรก็ได้ตามชอบใจ เดี๋ยวเช่นคำว่าชาย ทำการเปลี่ยนสีตามชอบใจ กดสร้าง กดข้ามขั้นตอนนี้ กดข้ามขั้นตอนนี้ หลังจากนั้นเราก็จะได้บทบาทมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว นี่คือบทบาทชายยังไม่มีสมาชิก หากเราต้องการสร้างเพิ่มอีก มาที่ปุ่มบวกตรงนี้ ใส่ชื่อบทบาท กดเปลี่ยนสี กดสร้าง กดข้าม กดข้ามขั้นตอนนี้ ตอนนี้เราก็จะมีบทบาททั้งหมด สอง บทบาทด้วยกันหรือ สอง ยศนั่นเอง วิธีการสร้างบทบาทก็ง่ายๆเท่านี้เอง หากเราต้องการใส่บทบาทให้เพื่อน เราก็แค่กดค้างไปที่ชื่อเขา หลังจากนั้นเลื่อนลงไปด้านล่าง ไปคำว่าจัดการ แก้ไขบทบาท ใส่บทบาทตามชอบใจได้เลย บันทึก ตอนนี้ก็เรียบร้อยแล้ว ต่อมาจะเป็นวิธีการแต่งให้สวย เราสามารถแต่งบทบาทให้สวยงามมากขึ้น แต่งชื่อห้อง แต่งชื่อหมวดหมู่ให้สวยงามมากขึ้นได้ โดยการใช้อักษรพิเศษ หรืออีโมจินั่นเอง เราจะเปิดเข้ามาที่เว็บไซต์ ค้นหาคำว่าอักษรพิเศษ เราจะไปที่สัญลักษณ์ เมื่อเรามาเราก็จะเจอกับสัญลักษณ์ต่างๆมากมายแบบนี้ อ่า สมมติว่าเราต้องการที่จะใช้ อ่า สัญลักษณ์ อันนี้ อ่า เรากดหนึ่งครั้ง กดคัดลอก แล้วกลับไปที่ Discord เราไปที่ห้องพิมพ์คุย แล้วกดแก้ไข เราก็จะใส่รูปหัวใจลงไปโดยการกดวาง กดบันทึกหนึ่งครั้ง ก็จะเห็นว่าตอนนี้เราก็จะมีรูปหัวใจมาที่หน้าชื่อห้องแล้ว แล้วแต่จินตนาการของท่านผู้ชมเลยว่า จะแต่งเป็นแบบไหนให้มันสวยถูกใจ จะแต่งเป็นแบบไหนให้มันดูน่ารัก แต่เช่นว่า อ่า เราอาจจะใช้เครื่องหมายนี้ นี่เลย กดลบ กดคัดลอก ชึบ มาวางไว้ ไปอันนึง ปึ๊บ นี่กดลบ กดคัดลอก ปึ๊บ มาวางไว้ กดบันทึก นี่เห็นไหม เรียบร้อยแล้ว บทบาทก็สามารถทำได้เช่นกัน ส่วนตัวเว็บนี้เราสามารถทำในนี้ได้เลย อย่างเช่นว่า เราจะใส่เป็นอันนี้ แล้วก็บอกว่าใส่กรอบใส่กรอบด้วย เมื่อกี้มีกรอบหลายแบบมาก เราจะใส่เป็นแบบนี้ แล้วก็บอกว่าเป็นหญิง แบบนี้ กดคัดลอกเลย ปึ๊บ กลับไปที่เซิร์ฟเวอร์ การตั้งค่า เราจะไปแก้ไขบทบาทกัน บทบาท บทบาทหญิง แล้วก็ลบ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  แล้วก็วาง กดบันทึก เรียบร้อยแล้ว เท่านี้บทบาทของเราก็มีความสวยงามแล้ว วิธีการแต่งก็ง่ายแค่นี้เอง อันนี้ก็เป็นวิธีเริ่มต้นสำหรับใครที่ต้องการสร้างช่อง Discord ต้องการมาแต่งให้ Discord สวยงาม ก็สามารถทำได้ง่ายๆแบบนี้นั่นเอง หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับใครหลายๆคนที่กำลังหัดเล่น Discord นะคะ ขอบคุณค่ะ